Oh my god โค้ดปีศาจ สวัสดีค่ะพบกันแล้วกับรายการ
สวัสดีค่ะ ของแพง
ของขวัญเย้ วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกทุกคนเรื่อง
สไตล์การเขียนโค้ดแล้วกัน
แบบว่า two types of programmer นะคะทุกคนคะ
ใช่
โปรแกรมเมอร์แต่ละแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเรากับแพงอะเอาจริงอะ
แตกต่างกันเหลือเกิน
แตกต่างกันมากเหลือเกินอ่ะเราจะไม่เกิดอะไรมากเลยเราจะเข้าเลย ไปเลย
Please write a function to solve the Fibonacci sequence.
โอเค
โอเค
โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็ทุกคนคะเราได้โจทย์มาแพงจะยังไงคะ
เราจะชอบเขียนบน iPad ก่อน ไล่ flow ของแบบใส่อะไรไปบ้างต้อง return อะไรบ้าง แล้วก็แบบแต่ละ step ว่าแบบต้องเข้า if อะไรบ้างอะไรอะไรบ้าง
ขวัญก็เป็นแบบแพงแต่ว่าบางทีสถานการณ์ถ้าเกิดมันเราพอนึกภาพออกในหัวแล้วก็จะแบบ เอ๊ะต้องทำยังไง logic เป็นยังไงแล้วก็เขียนออกมาเลยอ่ะโอเค ไปแบบต่อไปกันเลยค่ะ
ครับผม
จงเขียนฟังก์ชันเพื่อ merge list สองอันค่ะ
อ๋อ
จะไหวไหมเนี่ย
<laughs> โอเค เสร็จแล้วมา test 1 2 3พัง พังหมดเลยพังตรงไหนวะเนี่ย
ใจเย็นนะ โอเค list process เรียบร้อยงั้น merge ต่อแล้วกัน โอเค ได้ยัง
พัง เอาขวัญก่อนนะคือขวัญจะเป็นคนแบบ ด้วยความที่สมองมันไปปุ๊บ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 เราก็จะเขียนทีเดียวทุกอันแล้วก็ debug ทีเดียวแล้วก็จะงงมากว่าอ้าวถ้าเกิดกูผิดนี่กูผิดตรงไหนอะไรก็จะขึ้นไปดูอะไรเงี้ยใช่
ส่วนเราอ่ะเราเหมือนเราจะชอบ test แบบเขียนฟังก์ชันแบบทีละส่วนเพื่อที่จะรู้ว่ามันทำสิ่งที่เราต้องการให้มันทำจริงๆหรือเปล่า มาอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์แหละเพราะบางคนสุดท้ายสมมติขวัญเขียนมาทั้งฟังก์ชันถ้ามันผิดตอนแรกขวัญก็ต้องไปเช็คตอนแรกอยู่ดีแต่นี้ก็แล้วแต่นะคะทุกคนว่า
ใช่ อ่ะ <laughs> ขอโทษ โทษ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  ใส่หูฟังก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ก็ทุกคนค่ะ การฟังเพลงตอนโค้ดค่ะ
คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องอะไร complete silence
ใช่แพนจะเป็นคนแบบต้องเงียบมากอะใช่ไหม
คือมีคนนั่งอยู่ด้วยเราไม่ติด แต่ว่าต้องแบบ ไม่มีแบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงแบบคุยกันแบบ white noise อะไรอย่างเงี้ยได้แบบคุยงานอะแต่ถ้าสมมติแบบเป็นอะไรที่แบบว่า entertainment related หน่อยอะก็จะแบบ ใส่หูฟังก็ดีนะคะ
คือว่าเราเขียนโค้ดอะถ้าเขียนเว็บเขียนอะไรที่มันแบบทำได้เรื่อยๆอะเราก็จะฟังเพลงเพราะว่ามีความสุขมากเลยเป็นแบบช่วงเวลาเขียนโค้ดที่มีความสุขเปิดเพลงเฟิร์สอนุวัฒน์ฟังที่มันกีตาร์ชิลๆอะไรเงี้ย perfect ใช่อันนี้ก็คือเรื่องของการฟังเพลงนะคะทุกคน ใช่ใช่ใช่ก็นะคะ
อ่ะโอเค
ไปเลยกันต่อเลยค่ะ Oh my god โค้ดมีบั๊ก ตรงนี้มาตรงนี้
โอเคปิ้นก่อนแล้วกัน
A few moments later.
เสร็จแล้ว
เสร็จ คนก็คือ
สไตล์การ debug แล้วกัน
ใช่ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะแบบว่าเวลา debug ทำยังไงกันอะนะคะทุกคน
เราเป็นแนว ไม่ต้องคิดเยอะปิ้นก่อน
ปีนทุกบรรทัดเลย
ใช่
คือขวัญเป็นคนแบบนั่งค่อยๆไล่ทีละบรรทัดแบบว่าค่อยๆดู logic ใหม่เลยอะบางทีก็ลบเขียนใหม่เลยถ้ามันจนมุมจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็คือแบบจะทำอะไรประมาณนั้น แต่ทุกคนคะล่าสุดเนี่ยขวัญเพิ่งค้นพบนะคะว่า VS Code มันมี debugger คือเรา set launch JSON อะสามารถ debug รายบรรทัดได้เลย คือบอกค่าแล้วตรงนั้นได้เลยอะแล้วมันก็ไม่ต้องมานั่งทำอะไรแบบเนี้ย ไปค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ แพงตรงนี้มันทำไงวะ งงไหม error เดียวกันเลย
จริง
เนี่ย terminal search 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 ก็ไป search ดิ ก็ไป search
ครับครับ
www.stackoverflow.com โอ
โอ้
้แกะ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 
ครับครับ
โอเค
ผ่าน
ค่ะทุกคนค่ะแบบสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโปรแกรมเมอร์แบบไหนนะคะ สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือ
Stack Overflow นั่นเอง
ถูกต้องค่ะทุกคนค่ะจะบอกให้ว่าประสบการณ์เขียนโค้ดของขวัญนี่เวลาเจอ error แล้วคือแบบแค่ copy error นั้นไป search อะ
อืม
มันก็ได้คำตอบอย่างรวดเร็วอะ
จริง
เออ
อย่างที่พูดนะคะ Stack Overflow is our best friend
ใช่นะคะทุกคนสำหรับโค้ด developer นะคะโปรแกรมเมอร์ทุกคน software engineer ทุกคนนะคะ ก็ Stack Overflow นะคะ
ครับผม
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราก็มาพูดในเรื่องของแบบโปรแกรมเมอร์แต่ละแบบแล้วเนาะ
อืม
ว่าแต่ละแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราสองคนก็มีเรื่องที่ต่างกันมีเรื่องที่เหมือนกัน วันนี้ก็เน้นเอาเรื่องที่ต่างกันมาให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ทุกคนเป็นโปรแกรมเมอร์ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่างเอาแพงหนึ่งเพิ่มปรึ้งแล้วค่ะทุกคนคะก่อนจะจากกันไปนะคะทุกคนคะก็ พูดไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดี Sudio ที่ส่งหูฟังดีๆมาให้ขวัญฟังเพลงตอนเขียนโค้ดนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ก็แบบฟังอันนี้ก็แบบเสียงใสกริ้ง
ครับผม
ทำให้เราเขียนโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ซึ่ง Sudio เนี่ยเขามีอันนี้นะคะ Sudio Nio นะคะทุกคนซึ่งจะเป็นหูฟังไร้สายนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับจุก 4 ขนาดที่ทำให้เลือกขนาดที่เหมาะสมกับตัวเราได้
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็มีระบบไมโครโฟนคู่นะคะ ตัดเสียงเวลาเราพูดคุยด้วย และก็เป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะทุกคนค่ะ รวมถึงทนเหงื่อทนน้ำด้วยเหมาะกับคนออกกำลังกายอย่างเรานะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ออกกำลังกายนะคะ อันนี้เหมาะมากเลยนะคะทุกคน
หูฟังรุ่นนี้มันมีทั้งหมด4สีนะคะก็คือสีขาวก็คือของขวัญแล้วก็สีดำใช่ไหมที่เราถืออยู่แล้วก็มีอีก2สีก็คือสีเขียวเข้มแล้วก็สี sand นั่นเอง
ใช่
ซึ่งสี sand เนี่ยพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามันจะใช้ได้ในยามพักผ่อนและในยามทำงานแล้วมันเป็นผลิตมันออกมาเป็นสีกลางใช่ไหมมันก็จะดูสบายตานั่นเองนะคะ
ทุกคนต้องมีแล้วนะคะทุกคนค่ะ
แล้วก็เนี่ย Sudio เนี่ยเขาส่งทั่วโลกเนี่ยค่ะ
ส่งฟรีจ้า
ที่ไทยใช่ส่งฟรีทั่วโลกแล้วก็เขามีประกัน3ปีด้วย
ใช่
มีโค้ดให้ทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ข้างล่างใน description box เลยนะคะทุกคน เพียงใส่โค้ดนี้ก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะคะทุกคน
15% เลยครับผม
ใช่แล้วโอเค ก็ขอบคุณ Sudio นะคะ ที่ส่งหูฟังดีๆอย่างนี้มาให้พวกเราใช้ตอนเขียนโค้ดนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็คงต้องลาไปแล้วนะคะทุกคนคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้เห็นโปรแกรมเมอร์ในแบบที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบที่แตกต่างจากทุกคนนะคะทุกคนนะคะ
หรือถ้าเป็นแบบเดียวกันก็บอกเราได้เหมือนกัน
อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน
ถ้าสมมติทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
ติดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งค่ะทุกคนค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้
ของแพง
ของขวัญขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เบลเราพูดคำว่า จงแก้โจทย์อัลกอริทึมของข้อนี้อ๋อจงเขียนฟังก์ชัน เพื่อแก้ปัญหาฟิโบนัชชี
จงเขียนฟังก์ชันเพื่อแก้ปัญหาฟิโบนัชชี
โอเค อีกรอบ
Function
to solve
To solve the Fibonacci
to solve the Fibonacci sequence.
sequence.
เออ
Please solve this function.
มองกล้องมองเบล
มองกล้อง มองแบบมองเหนือมองกล้องใช่อ่ะ เบลพูดเลย